สิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกในการเดินทางทางน้ำคือการสวมใส่เสื้อชูชีพ เพราะเสื้อชูชีพสามารถช่วยให้เราลอยตัว และหาทางเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้ง่ายขึ้น วิธีการสวมใส่เสื้อชูชีพเริ่มต้นด้วย 1. สวมใส่เสื้อชูชีพตามปกติ 2. ใส่ตัวล็อกเสื้อให้ครบทุกตัวที่มีให้ 3. ใส่ตัวล็อกที่รั้งขาหรือเรียกว่าหางปลาโดยการลอดใต้หว่างขาแล้วมาล็อกด้านหน้า เพราะหากไม่ใส่จะทำให้เสื้อชูชีพลอยขึ้นและอาจหลุดออกจากตัวเราได้ 4. ปรับสายให้แน่นพอดีไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไป นกหวีดมีไว้สำหรับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ การช่วยเหลือตนเองจากอุบัติเหตุทางน้ำอันดับแรกอย่าตื่นตกใจกับเหตุการณ์แม้จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน พยายามประคองตัวในน้ำและเอาตัวรอด หากท่านใส่เสื้อชูชีพอยู่ ให้ปล่อยตัวตามสบาย กางแขนและขาให้ได้มากที่สุด ปากและจมูกให้อยู่บนผิวน้ำ โดยปกติแล้วเสื้อชูชีพจะมีนกหวีดไว้สำหรับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ ท่านสามารถเป่านกหวีดส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ทันที การเอาตัวรอดจากการจมน้ำด้วยอุปกรณ์ประดิษฐ์ ทางเลือกหนึ่งของชูชีพอย่างง่าย แกลลอนพลาสติก 1 ใบหรือ 2 ใบ กอดไว้บริเวณหน้าอกแล้วนอนคว่ำตีขาเพื่อที่จะเข้าหาฝั่งกางแขนและขาให้มากที่สุด เพื่อรอการช่วยเหลือ เมื่อไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต อันดับแรกท่านต้องตั้งสติ กรณีอยู่บนผิวน้ำ ให้กางมือออกสองข้าง ปล่อยขาขึ้นให้ลอยทั้งสองข้าง และกางออกให้มากที่สุด โดยการควบคุมลมหายใจ พยายามหายใจเข้าออกให้เป็นปกติ แอนอกขึ้นเพื่อให้ตัวลอยขึ้นบนน้ำได้ดี เมื่อพบเห็นคนตกน้ำหรือจมน้ำ สำหรับการช่วยเหลือ 1. ตะโกน ช่วยด้วย มีคนตกน้ำ เพื่อขอความช่วยเหลือ 2. โยน อุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ ให้คนตกน้ำจับ เช่น ถังแกลลอนพลาสติกเปล่า หรือห่วงชูชีพ 3. ยื่นอุปกรณ์ให้คนตกน้ำจับ เช่น ไม้ เชือก เสื้อ กางเกง เข็มขัด 4. สาวไม้ดึงคนตกน้ำเข้าหาฝั่ง กรณีคนตกน้ำอยู่ไม่ไกล และหากจำเป็นจะต้องลงไปช่วย ควรนำอุปกรณ์ลอยน้ำติดตัวไปด้วยจะดีที่สุด หลังจากนั้นให้โทรแจ้งหมายเลข 1669 หรือหน่วยพยาบาลใกล้เคียงโดยเร็วที่สุด